สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pierrot23 Channel นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับไหนๆก็จะถึงปี 2021 กันแล้วนะครับแน่นอนเลยว่าคลิปเดามั่วๆของ Servant ที่จะมาในตู้กาชาปีใหม่ต้องมาแน่นอนครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเมากาวมาทำคลิปแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะมาเดากันครับว่า Servant ตัวไหนบ้างครับที่จะเข้าตู้ปีใหม่นะครับซึ่งตู้ใหม่เนี่ยมันจะต้องมีตัวใหม่มาแน่นอน1ตัวและตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัว5ดาว limit ที่จะ rate up ขึ้นมานั่นเองครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการคาดเดาของผมนั้นเนี่ยมันจะถูกหรือเปล่าสำหรับกาชาตู้ใหม่ที่จะมาถึงนั่นเองครับมาเริ่มกันที่ตัวใหม่เลยแล้วกันนะครับตัวที่ผมเดาไว้บอกเลยว่าเอาแบบเบอร์เวอร์ไปเลยครับโดยไม่สนเหตุผลอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมนี่คือแบบผมอยากให้พวกเขาเข้ามาในตู้ปีใหม่เลยครับถึงจะเข้ามาตัวเดียวก็ตามอะไรเงี้ยครับตัวที่1นะครับผมมูรามาสะครับแน่นอนครับตัวนี้ต้องมาทุกปีนะครับที่ผมจะเดาตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าเก่งหรือไม่เก่งนะครับแต่อยากให้เข้ามานะครับสำหรับตัวนี้นะซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่มาหรอกคิดว่าตัวปู่มูรามาสะเนี่ยก็น่าจะมาช่วงเนื้อเรื่อง Lost World หลังๆซะมากกว่านะครับ แต่ปีใหม่เนี่ยก็แอบหวังให้เขาเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์อยู่นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวที่2เมอร์ลินหญิงตัวนี้ก็เป็นที่ฮือฮาของผู้เล่น FGO เป็นอย่างมากนะครับในตอนที่นางเนี่ยลงให้กับเครื่อง arcade ครับคือหลายๆคนเนี่ยก็อยากให้นางลงมือถือด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ลงนะครับเนี่ยผมเลยอยากให้นางเนี่ยมาลงตู้ปีใหม่เลยครับแต่โอกาสก็น่าจะน้อยนะครับหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับเพราะผมคิดว่านางเนี่ยน่าจะมาตอนช่วงครบรอบเกมเปิดของเกม FGO นะครับซึ่งก็น่าจะนู่นเลยครับผมกลางๆปีของปี 2021 หรืออาจจะปีต่อไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้ามาปีใหม่เลยก็ดีนะเพราะว่าเพชรที่ผมดองไว้เนี่ยก็ได้แตกๆไปสักทีนะครับ
世界の果て、永遠の輝き。地平の彼方で私は告げる。理想は君たちの歩みの先にある。さあ、諦めることなく進みなさい。ホープ・オブ・アバロン。
ตัวที่3ไทระโนะคาเกคิโยะนะครับหรืออุชิบกะอเวนเจอร์นั่นครับตัวนี้เนี่ย sense ของผมเนี่ยมันสัมผัสได้ว่านางน่าจะมีโอกาสเข้าตู้ใหม่ได้มากที่สุดเลยว่ะเพราะตู้ปีใหม่ปีก่อนๆเนี่ย DMU เนี่ยก็ชอบเอา Servant สัญชาติเอเชียเข้าตู้กาชาปีใหม่นั่นเองครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีคุณสมบัติแบบนั้นจริงๆครับและนางเนี่ยก็เปิดตัวไปแล้วในเนื้อเรื่อง 5.5 นะครับไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะเอานางเข้ามาเลยไหมนะครับสำหรับตู้ปีใหม่นะครับตัวนี้เนี่ยถ้ามาเนี่ยผมแตกแน่นอนครับไม่ต้องใส่เลยครับเพราะเหตุผลเดียวแล้วก็คือคุณฮายามิซาโอริเป็นคนพากย์นั่นเองครับนางจะเก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับแต่ฮายามินพากย์นี่ผมเปิดหมดนะครับขอร้องแหละนะครับมาทีนะตัวนี้เนาะตู้ปีใหม่จะได้แบบว้าวๆสักทีอะไรกันนะครับ
サラソウジュの花の色。すなわち、この世の摂理を知るがいい。諸行無常、盛者必衰。
切り返します。援護を。
อ่ะ อันนี้ก็เป็น 3 ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะมาสักตัวหนึ่งนะมาเป็นตู้ประจำปีใหม่นะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ากูมั่วนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องเชื่อนะครับ เดาเล่นๆขำๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเรามาเดา Servant 5 ดาวตัวอื่นที่เข้ามาพร้อมกับตัวใหม่กันดีกว่านะครับ เพราะตู้ปีใหม่เนี่ยถือว่าเป็นตู้กาชาที่รวม Servant 5 ดาว limit ไว้เยอะแยะเลยครับ มาดูของปีที่แล้วกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ตู้กาชาปีใหม่ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีหยางกุ้ยเฟยนะครับเป็นตัวใหม่ประจำปีนะครับ และจะมีขาประจำตู้นี้อย่างกิลกาเมชและสกาฮะนะครับ บวกตัวอื่นที่ rate up ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีพวกชิกิเซเบอร์จินซีฮ่องเต้นะครับบีบีซัมเมอร์และคิอาร่าร่างหลักนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็เดาถูกไปสัก 5 ตัวเลยครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาสานต่อการเป็นนักทำนายของผมนั่นเองครับ คลิปนี้เนี่ยผมเลยจะมาเดาสัก 5 ตัวก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องตัดตัวปีใหม่ปีที่แล้วอย่างกุ้ยเฟยไปก่อนนะครับ และตัดขาประจำอย่างกิลกาเมชและสหะไปก็แล้วกันนะครับ พวกนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ลงตู้ปีใหม่แน่ๆนะครับ เพราะทุกๆปีนะครับตู้กาชาปีใหม่เนี่ยต้องมีตัวใหม่ของปีที่แล้วเนี่ยมาตัวหนึ่งครับ และขาประจำของตู้อย่างกิลกาเมชแล้วก็สกาฮะเนี่ยก็มาเหมือนกันครับ เลยต้องตัดพวกนี้ไปก่อนครับนะเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันครับว่าผมจะเดาถูกไหมสำหรับตู้กาชารวมของตู้ปีใหม่นะครับ ตัวที่1ซูเปอร์โอไรออนนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ซึ่งตัวที่ผมหวังไว้ก็คือซูเปอร์โอไรออนนั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มี rate up ขึ้นมาปีกว่าๆแล้วนะครับ The Best ของผมเลยครับสำหรับตัว Super Orion นะครับ ผมเลยอยากให้เขาเนี่ยเข้ามาในกาชาตู้ปีใหม่จริงๆครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเปิดหาเขาและอยากให้ได้สัมผัสความเป็น Grand Archer ของเขาจริงๆครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเก่งจัดๆนะครับ ต่อยทีติด cri เป็นแสนๆนะครับ เห็นแล้วมันชื่นใจจริงๆครับ หากเขาเข้ามาในตู้กาชาปีใหม่เนี่ย ผมก็อยากจะจัดเพิ่ม NP ให้เขาจริงๆครับ ตัวนี้เนี่ยผมเลยเดาว่าเขาน่าจะเข้ามาในตู้กาชาปีใหม่นั่นเองครับ
アルテミス、その力を貸してくれ。お前と一緒なら負ける気がしない。アルテミス、アグノス。潰れろ。解放。アルテミスいないよ。
ตัวที่ 2 Space Ishtar ตัวนี้เนี่ยผมก็อยากให้ rate up ขึ้นมาเหมือนกันครับ เพราะนางเนี่ย rate up ขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเองครับ นั่นคือตอนอีเวนต์ Saber War 2 นั่นเองครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับนางก็ยังไม่ rate up ขึ้นมาในตู้อื่นๆ ตลอดปี 2020 เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเลยคิดว่ามีโอกาสที่จะเข้าตู้ปีใหม่ครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่านางเข้าตู้กาชาปีใหม่นะครับผมแนะนำให้เปิดนะ เพราะตัวนางเนี่ยมีความเป็นพรีเมียมในการเลือกการ์ดโฮกุสีไหนก็ได้นั่นเองนะครับทำให้นางนั้นสุดยอดมากนะครับ เล่นจริงจังครับ เล่นฟาร์มก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปใช้เป็นสาย Buster สาย art สาย quick คือได้หมดเลยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจัดได้หมดทุกแนวนะครับสำหรับ Space Ishtar นะครับการที่นางพรีเมียมแบบนี้เนี่ยผมเลยอยากให้นางเนี่ยเข้าตู้กาชาปีใหม่นั่นเองครับ
これが本当の私。始まりは極小。広がりは無限。すべて我が心臓に収まりゆく。レディッシュブラックエース。
3 อรชุนอัลเตอร์ ตัวนี้ผมก็คิดว่ามีโอกาสสูงมาก ๆ ที่จะลงตู้กาชาปีใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้อีเวนต์คริสต์มาส 2020 ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ใน CM เนี่ย หรือในโฆษณาเนี่ย ของอีเวนต์นะครับ ก็จะมีตัวก็อตอรชุนก็โผล่มานะครับ แต่ตู้ 2 ในอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ย ตัวเขาเนี่ยกลับไม่มาซะได้นะครับ ผมเลยคิดว่า DMU เนี่ยน่าจะกักเขาให้มาอยู่ในตู้กาชาปีใหม่รวมนั่นเองครับ ความเก่งของเขานี่บอกเลยว่า The Best ในคลาส Berserker จริงๆครับ มีทั้ง skill เพิ่ม damage skill ดูดดาวนะครับ skill ชาร์จเกตโฮกุ skill ตายแล้วฟื้นคือครบเลยนะครับ ในสิ่งที่ควรจะมีในคลาส Berserker ครับ เรียกได้ว่าพาแบกได้ทุกด่านจริงๆครับสำหรับก็อตอรชุนนะตอนนี้เนี่ยผมเลยอยากให้มาในตู้กาชาปีใหม่นั่นเองครับ
世界の歯車は壊れ。今こそ粛清の時。今こそエゴの時。我が会見は悪を断つ。マハープララヤ。
ตัวที่ 4 คาซึชิกะโฮคุไซนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ไม่ rate up ขึ้นมานานมากๆครับ คือคิดถึงนางกระจัดจริงๆนะครับสำหรับ Foreigner ตัวนี้นะ ถ้านับการ rate up ขึ้นมาของนางจริงๆเนี่ย คือนาง rate up ขึ้นมาแค่ 2 รอบเองนะครับ คือมันน้อยมากสำหรับ servant โหดๆแบบนี้นะครับ ที่สามารถนำไปฟาร์มก็ได้นะครับผมนำไปเล่นจริงจังก็ได้ loop โฮกุก็ได้ คือความเทพของนางนั้นมันสุดมากจริงๆครับ และไหนๆเนี่ย servant สาย art ต่างๆเนี่ยมันก็พังอาจขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยโฮคุไซก็เป็น servant สาย art นะครับตัวหนึ่งเลยที่เทพมากนะครับผมเลยอยากให้นางเนี่ย rate up ขึ้นมาในตู้ปีใหม่ปี 2021 นั่นเองครับ
オンソジリしたそうか。オン若しりえ一里分そうか。万象に通す限定、北進より八甲擁護せし、尊上の王よ。渾身の一筆を収め立てまつる。いざいざご絢爛あれ。富岳36景、神奈川沖、波浦すさび。
ตัวที่ 5 นะครับผม Voyager นะครับ ก็มาต่อกับ Servant Class Foreigner อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือน้อง Voyager นั่นเองครับ ตัวนี้จริงๆ rate up ขึ้นมาตอนกลางปีนี้ไปแล้วนะครับ ในช่วงอีเวนต์ collabo กับ Fate Requiem นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมอยากให้น้อง rate up ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยอยากเก็บ Servant ที่ถูกให้เสียงพากย์โดยยูกาจินะครับ หรืออิกูจิยูกะนั่นเองครับ คือจะบอกว่านักพากย์คนนี้นี่เป็นคนที่อยู่อันดับหนึ่งในใจผมก่อนไฮยามินนั่นเองครับ เลยอยากจะเก็บสักหน่อยนะครับ ถึงความเก่งของตัวน้องเนี่ยอาจจะแบบว่ากลางๆไปสักหน่อยนะครับ แต่ผมรู้สึกอยากได้น้องมากๆเลยล่ะครับ เลยเดาว่าน้องเนี่ยจะ rate up ขึ้นมาในตู้กาชาปีใหม่นั่นเองครับ
僕は導く。人の夢、人の望み。届けよう。すべて遠き星の空へ。いつか僕はたどり着く。ペイルブルードット。
นี่ก็เป็น servant ที่ผมเดาว่าจะเข้ามาในตู้กาชาปีใหม่นั่นเองนะครับ ผมบอกเลยว่ากูมั่วนะครับผมมั่วนะ อย่าเชื่อกันนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะถูกมากน้อยแค่ไหนก็แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับผมว่าเมากาวทำคลิปนะอย่าหวังอะไรมากก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครมีความเห็นยังไงนะครับหรืออยากเดาว่าจะเป็นตัวอะไรที่มาในตู้กาชาปีใหม่เนี่ยทั้งตัวใหม่แล้วก็ตัวที่แบบ rate up ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะคอมเมนต์แบบจริงจังหรือแบบเมากาวเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับและคลิปนี้เนี่ยผมบอกไปใช่ไหมว่ากาชาตู้ปีใหม่ของปีที่แล้วใช่ไหมครับก่อนหน้านี้นะแต่จริงๆเนี่ยมันก็คือตู้ปีใหม่ของปี 2020 ปีนี้นี่เองครับคือมันยังไม่ขึ้นปีใหม่ ผมก็พูดว่าปีที่แล้วใช่ไหมอันนี้ขอให้เข้าใจในส่วนนี้นะครับผมว่าผมหมายถึงปีนี้นั่นเองนะครับ ส่วนคลิปในวันนี้คงมีเท่านี้นะคุณผู้ชมครับผม ดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ผมคนละครั้งและกดแชร์ดูกับเพื่อนด้วยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และใครอยากติดตามผมเนี่ยก็มาติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Pierrot 23เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ